สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้พบกับครูจอยค่ะ วันนี้ครูจอยจะพาจะมาแนะนำนะคะ เด็กๆเกี่ยวกับการขึ้นและลงบันไดค่ะ บันไดของโรงเรียนอนุบาลชนานันท์นะคะ เราจะขึ้นลงทางด้านซ้ายมือค่ะนะคะ จะมีลูกศรสีแดงนะคะ ติดไว้เป็นสัญลักษณ์ให้เด็กๆสังเกตค่ะ นะคะ เราจะขึ้นทางด้านซ้ายมือนะคะ และเราจะลงทางด้านขวามือค่ะ ค่ะ แล้วในขณะที่เด็กๆนะคะ จะขึ้นหรือลงบันไดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เด็กๆจะต้องจับราวบันไดให้มั่นเลยนะคะ แล้วก็ เวลาที่เราเดินนะคะ เดินขึ้นบันไดนะคะ ตาต้องมองตรงไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็ไม่หยอกล้อหรือเล่นกับเพื่อนนะคะ ที่สำคัญอย่าวิ่งด้วยนะคะ การที่เราจะวิ่งหรือผลักหรือดันกันเนี่ยอาจจะทำให้ตัวของเด็กๆได้รับอันตราย เพื่อนของเราก็ได้รับอันตรายด้วยนะคะ ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการถือถุงผ้าของเด็กๆนะคะ การที่เด็กๆถือถุงผ้าขึ้นหรือลงบันไดเนี่ยเด็กๆต้องถือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ จับถุงผ้าให้แน่นค่ะ อย่าปล่อยให้ถุงผ้าลากอยู่ที่บันไดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนของเราหรือแม้แต่ตัวเด็กๆเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายด้วยเช่นกันค่ะนะคะ เรื่องของการแต่งกายของเด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เรื่องของการใส่กระโปรงที่ยาวเกินไป การใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ หรือแม้แต่เป็นการผูกเชือกรองเท้านะคะ อันนี้เด็กๆต้องพยายามผูกเชือกรองเท้าให้แน่นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะ หรือถ้าเด็กๆนะคะ เวลาขึ้นบันไดเนี่ยเด็กๆลองสำรวจดูนะคะ ตัวเองก่อนว่าเราพร้อมหรือยังนะคะ หรือถ้าเราทำอะไรไม่ได้นะคะ อย่างเช่นผูกเชือกรองเท้าไม่ได้เนี่ยขอความช่วยเหลือคุณครูได้ค่ะ คุณครูยินดีค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะคือเรื่องของนี่เลยค่ะ กรวยสีส้มนี้นะคะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้ใส่แบบนี้หรือเปล่านะ หรือว่าเอาไว้ทำแบบนี้ ไม่ใช่นะคะ แอดแอดเป็นวิธีที่ผิดค่ะ กรวยสีส้มนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ สำคัญของโรงเรียนอนุบาลชนานันท์เราของเราเลยนะคะ นั่นคือข้อห้ามเลยล่ะค่ะ ถ้าเด็กๆเห็นกรวยสีส้มนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ นั่นแสดงว่าเด็กๆห้ามเข้าไปค่ะ เพราะในสถานที่นั้นอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวครูจอยจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆเห็นกรวยตั้งอยู่แบบนี้ เด็กๆเข้าไปเล่น ลานหน้าผาได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะแอดแอดนะคะ หรือเด็กๆไปหยิบกรวยมาเล่นกัน นะคะ มาเล่นหรือว่ามาเก็บเล่นกันแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะแอดแอด ค่ะ นะคะ แล้วก็ไม่ว่านะคะเด็กๆจะเห็นกรวยแบบนี้บริเวณใดของโรงเรียนเราก็ตามนะคะ เด็กๆแสดงว่าบริเวณนั้นเนี่ยห้ามเข้าไปนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายหรือว่าคุณครูกำลังเตรียมงานหรือเตรียมความพร้อมอื่นๆไว้ให้เด็กๆอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจอยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ